ครัวใบหม่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำแยมลูกหม่อนกันนะคะ โดยวัตถุดิบก็จะมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำน้ำลงไปต้มเพื่อต้มลูกหม่อนค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่นางเอกของเรานั่นก็คือลูกหม่อนค่ะ ต้มไปเรื่อยค่ะ ในระหว่างนี้เราก็จะต้มน้องไปเรื่อยนะคะ ต้มจนน้องลูกหม่อนของเราสุกค่ะ พอต้มไปเรื่อยนะคะ น้องก็จะเริ่มออกสีค่ะ สีน้องก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ต้มไปเรื่อยนะคะ จนน้องสุกเละและบีบได้ค่ะ พอสุกแล้วน้องก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เราก็มาเตรียมปรุงรสกันได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เลยนะคะ ตามความชอบค่ะ ใครชอบหวานก็ใส่มาก ใครไม่ชอบหวานก็ใส่นิดเดียวค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาใส่เกลือกันนะคะ เกลือเราใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่นิดเดียว แล้วเราก็จะมาคนๆๆกันนะคะ คนให้น้องเกลือกับน้องน้ำตาลเข้ากันนะคะ รสชาติน้องก็จะออกหวานอมเปรี้ยวนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทาที่ขนมปังของเรานะคะ หน้าตาน้องก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วน้องก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ น่ากินกันไหมคะ แอบกระซิบมานะคะว่าเมนูนี้อร่อยมาก ถ้าใครสนใจที่อยากทำตามสามารถทำตามได้เลยนะคะ เพราะน้องมีวิธีทำง่ายมากเลยค่ะ